แปลว่าอะไรครับตอนนี้ครับ ถ้าจะมีดีดตัวใดๆครับก็มองว่าจะดีดได้ไม่เกินแปดหกเก้าถึงแปดเจ็ดสามแผนนะครับ ถ้าจะมีดีดตัวนะอ่าจะไม่เกินโซนนี้เพื่อที่จะลงต่ออีกครับทุกคนไปตรงไหนล่ะทีนี้
อื้อฮือ
ถึงบอกว่าน่ากลัวมากครับจังหวะนี้นะฮะอ่าแต่ครับแต่ครับพี่ครับเอ่อโซนก่อนจะไปถึงโซนด้านล่างครับ
อื้อฮือ อืม
ตามหลักของคู่สมมาตรนะครับมันจะมีโซนแนวรับแข็งๆก่อนนะครับนะจะเป็นโซนที่โซนเบรก ที่อาจจบได้ตรงบริเวณนี้ครับสามเส้นตรงนี้นะครับอ่างั้นโซนตรงนี้ครับ แปดห้าสามถึงแปดหกศูนย์จะเป็นแนวรับสำคัญในในรอบนี้ก่อนนะครับนะแต่ผมมองว่าก็อาจจะไม่อยู่อาจไปเจอกันที่ด้านล่างตรงนี้เลยแปดสี่หนึ่งถึงแปดสี่สี่ตรงนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับฝั่ง short เนี่ย จะมีโซนนะครับที่ห้ามผ่านไปอยู่ที่แปดหกเก้าถึงแปดเจ็ดสามนะครับประมาณนี้ค่อยๆ trailing ไปทีละ step ณตอนนี้นะครับนะแล้วก็ พยายามดูโซนเอาไว้เวลาเวลา action อะไรก็ action ตามโซนต่างๆอย่าไปเล่นระหว่างทางมันจะ risk reward ไม่ค่อยคุ้ม นาทีนี้ถือว่าเป็นนาทีที่โหดร้ายมากกับกับคนไทย ผ่านมาแล้วครับหนึ่งเดือนเกิดอะไรขึ้นมาบ้างครับกับตัว TFEX นะครับ TFEX เดือนที่แล้วนะครับนะเราอยู่กันที่บริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่า TFEX ครับฝั่งลงได้เปรียบกว่านะครับเพราะเพิ่งจะหลุดแนวรับคู่สมมาตรลงมานะครับแนวรับถัดไปหลังจากหลุดแล้วก็จะอยู่ที่บริเวณแปดสี่หนึ่งถึงแปดสี่สี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ราคานะครับที่ห้ามผ่านหรือว่าห้ามทะลุขึ้นไปเด็ดขาดก็คือโซนแนวต้านคู่สมมาตรตรงนี้นี่เองนะครับอ่าก็เปิดตลาดเปิดมานะครับวันสองวันนะครับราคาก็ gap up ขึ้นไปนะครับทะลุนะเรียกว่าทำท่าทำทีนะครับเหมือนจะแข็งแรงแข็งขันนะครับสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับเนี่ยเขาเรียกว่ากลลวงนะครับหรือความพยายามที่จะหลอกให้ทุกคนนะครับนะ exit หรือว่า stop loss ไปสุดท้ายก็เมื่อขึ้นมายืนเหนือคู่สมมาตรแล้วยืนไม่สำเร็จนะครับนะก็ต้องกลับมา short ซ้ำนั่นเองนะครับก็สุดท้ายราคาก็ลงมาที่แนวรับถัดไปที่ว่านั่นแหละแปดสี่หนึ่งถึงแปดสี่สี่เนาะนี่ทุกคนครับ เราไม่เจอกันหนึ่งเดือนเนี่ยต้องบอกกันว่าราคาเองเนี่ยก็มีสะบัดขึ้นสะบัดลงผ่านคู่สมมาตรตรงนี้นะครับ ที ที นะหลายครั้งหลายคราวติดนะปกติเนี่ย คู่สมมาตรเวลาที่มัน fail นะครับนะก็ ถ้า fail หนึ่งครั้งนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้าครั้งที่สองนี่ไม่ใช่ละนะครับแสดงว่าเราต้องตีคู่สมมาตรใหม่แล้วนะครับคำถามถัดไปก็คือว่ารูปแบบนี้ครับเราตีคู่สมมาตรแบบไหนนะครับเรามองขึ้นหรือมองลงนะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาตีตัวคู่สมมาตรกันนะครับในรายการคุณอีกนะครับตีแบบสดแล้วก็สอนวิธีการคิดนะครับว่าทำไมถึงเลือกตีแบบนี้นะครับอ่ะก็เข้ามาติดตามกันได้ในรายการคืนนี้ตอนทุ่มครึ่งนะครับ
นะครับ
BITCOIN หน่อยไหม
โอเค
BITCOIN หน่อยไหม
อ่า อ่า BITCOIN BITCOIN ได้ครับ จริง ๆ มีคนถามเข้ามาพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดชาร์ตนี่พอดีแล้วอ่าโอเค
อืม
อ่า BITCOIN ครับก็ต้องบอกก่อนว่าเราเจอกันมาทุกครั้งก็บอกว่า BITCOIN เนี่ยพักฐานลงมาไงเนี่ยก็อย่าหลุดโซนสีเหลืองตรงนี้อ่านี่คือโซนสำคัญแนวรับหลักของ BITCOIN เลยตีไว้ให้ตรงนี้นะครับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับแต่โซนเส้นเหลืองเนี่ยเป็นโซนของการพักตัวที่ เอ่อสามารถพักฐานได้โดยที่กราฟไม่เสียหายอ่าใช้คำว่ากราฟไม่เสียหายแล้วกันนะตอนนี้ก็ลงมาใกล้ๆโซนที่ผมบอกแหละสีเหลืองก็เหลือแค่ว่าตอนนี้ฟื้นตัวแล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่า BITCOIN เองเนี่ย มองว่า น่าจะพักตัวจบแล้วด้วยนะครับนะรอบนี้นะครับใช่พักตัวจบแล้วครับคือเราเห็นโมเมนตัมของเขาเห็นไหมครับว่าเขากลับมา
โอ้ อ๋อ
overbought แล้ว เขา oversold โซน oversold คือการพักฐานนะพี่อีกเนาะพักฐานรอบนี้ไม่หลุดโซนสีเหลืองซึ่งโซนสีเหลืองเป็นโซนรับของแข็งแล้วเขากลับมา overbought ได้แปลว่าตอนนี้เขาพักฐานจบแล้ว แปลว่าตอนนี้เราจะเริ่มเห็น BITCOIN หลังจากนี้ไปนะมันควรจะต้องเป็นแบบ sideway up ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วควรต้องเกิน high เดิมด้วยนะครับเพราะว่ารอบนี้พักฐานเนี่ยไม่ได้หลุดโซนสีเหลืองนะครับอืมแล้วก็ เตรียมฟื้น ดูจากรูปทรงแล้วผมว่าเออดูแข็งแรงดีสำหรับตัว BITCOIN ในรอบนี้นะครับอืม
อืม ๆ
ผ่านมาแล้วครับหนึ่งเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัว BITCOIN นะครับ BITCOIN ในเดือนที่แล้วครับเราจบกันไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกท่านเอาไว้ว่า BITCOIN ครับมีโอกาสสูงมากนะที่จะพักฐานจบแล้วเพราะว่า ราคารอบนี้นะครับในการที่ราคาทิ้งตัวลงมาแล้ว อาร์ เอส ไอ Oversold ครับไม่ได้หลุดกรอบเหลืองที่เราตีไว้ให้ในประมาณสัก สองถึงสาม เดือนก่อนนะครับเมื่อไม่หลุดกรอบเหลืองแล้วเนี่ยแล้วตัวโมเมนตัมนะครับเปลี่ยนจาก Oversold เป็น Overbought ก็แสดงว่ามีโอกาสสูงมากว่าที่จะพักตัวจบแล้วนะครับหลังจากนั้นไปเราควรจะเห็นราคา BITCOIN ครับค่อยๆ sideway up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงแนวต้านแรกที่ให้ไว้นะครับประมาณสัก สามหมื่นหกพัน นะครับงั้นใครที่ได้ฟังรายการหุ้นอีกนะครับนะเมื่อตอนที่เราเจอกันแถวบริเวณนี้นะครับนะก็ สองหมื่นเก้าพัน นะครับนะตอนนี้ก็ไปที่ สามหมื่นเก้าพัน เลยประมาณนะก็ร่วมๆหมื่นเหรียญนะครับจากที่ บอกว่าจบพักฐานแล้วนะครับประมาณสัก หมื่น เหรียญนะอ่ะเดี๋ยวคืนนี้มา update BITCOIN ครับว่าแบบนี้ควรต้องวางแผนกันต่อไปอย่างไรครับในรูปทรงแบบนี้นะครับจะไป target ด้านบนได้สำเร็จไหมนะครับแล้วก็แนวรับตรงไหนห้ามหลุดสำหรับ BITCOIN นะคืนนี้มาเจอกันครับ ทองคำเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกลนะครับในภาพของสามสิบนาทีแน่นอนครับเกิดสัญญาณ bearish divergence ละนะครับเพราะว่าราคาวิ่งขึ้นโมเมนตัมเริ่มไม่ขึ้นตามตอนนี้ถ้าเกิดใครนะครับใครที่จะเข้าไปซื้อทองคำนะครับนะถ้ามองในมุมว่าคุณกำลังซื้อสะสมแบบไม่เล่น leverage นะครับนะก็รอราคาย่อมาเพราะว่าตอนนี้ใน time frame day ครับพี่ทองคำครับเขา break high เกิน previous high ที่แล้วแล้วนั่นแปลว่าตอนนี้ใน cycle นี้เป็นภาพขาขึ้น การทิ้งตัวลงมาใดๆนะครับมันก็จะมีdownside นะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แล้วกัน หลายคนบอกเยอะเหลือเกินคือถ้าคนเล่นเล่น leverage ไม่มองไม่เยอะถ้าไม่มี leverage มองไม่เยอะหรอกแต่ถ้าเกิดเล่น leverage จะจะจะลึกนิดหนึ่งนะครับเอางี้แล้วกันครับอ่ะผมมองไปสองแบบแล้วกันนะครับผมมองว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยเป็นขาขึ้นแล้วพักตัวลงมาใดๆนะครับนะก็มองว่าเป็นการย่อเพื่อจะขึ้นต่อภาพใหญ่นะ ภาพใหญ่ระดับ day นะครับมองว่าพักตัวมาเป็นย่อเพื่อจะขึ้นต่อนะครับแต่คราวนี้สามสิบนาทีต้องบอกก่อนว่าเขากำลังจะใกล้สู่การพักฐานในรอบสามสิบนาทีร้อยพักฐานก่อนนะครับจะจะถือว่า พวกคุณจะได้จะได้เปรียบนะครับคำว่าพักฐานของสามสิบจะเริ่มเมื่อไหร่ครับอันดับแรกก่อนนะถ้าเรามองในเชิงของทฤษฎีของของดาวเนี่ยนะครับนะเราค่อย trailing ฝั่ง low ขึ้นไปนะ เอ่อสั้นๆเนี่ยสามสิบนาทีนะครับถ้าเกิดคุณเห็นเอ่อ จี โอ นะ จี โอ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ spot นะครับ จี โอ บ้านเราเนี่ยลงมาต่ำกว่าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าเก้าห้าอาจจะไหมนะครับ ถ้าเห็นต่ำกว่าหนึ่งเก้าเก้าห้าเมื่อไหร่ในสามสิบนาทีนะครับก็จะเข้าสู่เฟสของการพักฐานนะครับตัวนี้นะอ่าพักฐานก็เป็นโอกาสแล้วกันเอาเป็นว่าพักฐานนะแล้วแต่กลยุทธ์นะอืมถ้าใครจะ short ก็อย่าอย่าอย่า short เยอะ เพราะว่าทองภาพเดียวเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครจะรอเล่นลองก็เริ่มหาโฟกัสแนวรับต่างๆอ่ะเดี๋ยวลองไป ลองไปตีแนวรับดูหน่อยไหมเอาอันนี้ดูนี้ก็ได้ครับดูรูปนี้ก็ได้ครับถ้าสมมุติว่าทองนะครับเริ่มเข้าสู่การพักฐานนะครับแนวรับนะครับที่น่าสนใจนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับเป็นโซนแรกนะครับโซนที่สองจะอยู่ที่หนึ่งเก้าห้าศูนย์อ่าตรงนี้นะครับโซนที่สองตรงนี้นะครับมองว่าพักฐานไม่น่าเกินไม่น่าหลุดตรงกลางเนี้ยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะขึ้นต่อได้นะครับก็จะมีแค่หนึ่งเก้าเจ็ดห้าจนถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์นี่คือโซนแนวรับสำคัญของตัว
ได้ครับ
จี โอ นะครับหลังจากเข้าสู่การพักฐานแล้วนะอืม ผ่านมาแล้วครับหนึ่งเดือนเกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัวทองคำนะครับทองคำนะครับเดือนที่แล้วเราจบกันไปตรงแถวบริเวณนี้นะครับบอกทุกคนว่าทองคำครับ time frame day เป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ แล้วก็ time frame ของสามสิบนาทีนะครับใกล้จะพักฐานแล้วนะครับแล้วก็ มองว่าการพักฐานรอบนี้เป็นโอกาสนะครับนะก็ถ้าเห็นตัว จี โอ นะครับปิดต่ำกว่าหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับก็จะเข้าสู่การพักฐานสังเกตไหมครับว่าตรงเนี้ยหลุดหนึ่งเก้าเก้าห้าแล้วนะครับก็ถือว่าตรงเนี้ย entry สู่การพักฐานนะครับการพักฐานเนี่ยก็จะมีแนวรับสำคัญนะครับอยู่โซนที่เรียกว่าคู่สมมาตรแนวรับด้านล่างตรงนี้นะสังเกตว่าราคาเนี่ยก็จะไหลลงมาที่บริเวณแนวรับคู่สมมาตรของเรานั่นแหละนะครับก่อนที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้ในรอบนี้เห็นไหมว่าลงมาพอดีเป๊ะเลยนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะครับลงมาพอดีเป๊ะแต่คราวนี้นะครับหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวเราพักฐานแล้วทำไมมันถึงราคาทำไฮสูงขึ้นตรงนี้นะครับอันนี้ในมุมของการพักฐานนะก็จะมีพักฐานอยู่หลายแบบนะการพักฐานรอบนี้นะครับเราเรียกว่าการพักฐานแบบ strong B ก็คือว่าสามารถที่จะทำไฮสูงขึ้นกว่าไฮที่แล้วได้นะครับจะจะไม่เกินเส้นประตรงนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เขียน หรือจะไม่ได้ไลฟ์บอกในวันนั้นนะครับแต่ก็ถ้าเกิดใครที่ติดตามกันมาทุกวันอาจารย์ก็จะตีไปแล้วว่าโอ้นี่นะครับคือแนวต้านสำคัญถ้าเกิดเป็นการพักฐานแล้วเนี่ยสามารถดีดตัวได้นะครับได้ไม่เกินเส้นประตรงนี้นะครับสุดท้ายก็ไม่เกินจริงๆนะครับแล้วก็ลงมาที่บริเวณแนวรับนะครับอันนี้สำคัญมากกว่านะครับคุณไม่สนใจหรอก ว่าไอ้นี่จะไปไหนอะไรยังไงนะครับสนใจแค่ว่าอ่าโอเคพักฐานแล้วนะครับนะแล้วก็การพักฐานเนี่ยจะมาอยู่โซนแนวรับบริเวณเส้นเหลืองตรงนี้นะครับซึ่งลงมาจริงๆนะครับอ่าแล้วก็สามารถที่จะฟื้นจากบริเวณเส้นเหลืองเนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้ด้านบนอ่าคำถามถัดไปครับเดี๋ยวคืนนี้มาเจอกันว่าทองคำตอนนี้พักฐานจบแล้วหรือยังนะครับเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้นรอบใหม่หรือยังนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาเช็คกันในรายการนะครับสวัสดีครับ